สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Napat Mangpor Wannapira ชั้น ม.1.1 เลขที่ 1 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคณิตศาสตร์ม.1 เรื่องการสร้างเรขาคณิตแบบฝึกหัดที่ 2.2 ข ข้อ 5 ครูผู้สอนครูธเนศ อินเมฆค่ะ เรามาดูที่โจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ โจทย์บอกว่าสร้างมุม ABC ให้มีขนาดน้อยกว่า 180 องศาแล้ว 1. สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุม ABC และเส้นแบ่งครึ่งมุมกลับ ABC ค่ะ ตอนแรกเราก็จะเริ่มด้วยการเขียนส่วนของเส้นตรงสองเส้นให้มีจุดหมุนเดียวกัน ให้มีขนาดน้อยกว่า 180 องศาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ เราก็จะได้เป็นมุม ABC ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำจุดหมุนของวงเวียนมาวางไว้ที่จุด B แล้วก็ลากแบบนี้ค่ะ เราก็จะตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ไว้ว่า ตรงนี้เป็นจุด D และตรงนี้เป็นจุด E ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำจุดหมุนของวงเวียนมาไว้ที่จุด D แล้วก็จุด E แล้วก็ลากเส้นให้ตัดกันแบบนี้ค่ะ ให้กางออกมาพอสมควรนะคะ เราก็จะตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ว่าจุด F ค่ะ จากนั้นก็ลากเส้นจากจุด B ไปจุด F ค่ะ เราก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง BF เป็นส่วนของเส้นตรงที่แบ่งครึ่งมุม ABC ค่ะ จากนั้นเราก็จะลากเส้นแบ่งครึ่งมุมกลับ ABC เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะนำจุดหมุนของวงเวียนมาวางไว้ที่จุด D แล้วก็จุด E จากนั้นก็ลากเส้นให้ตัดกันด้านฝั่งตรงกันข้ามค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ว่าจุด G ค่ะ จากนั้นเราก็จะลากเส้น GB ค่ะ เราก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง BG เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมกลับ ABC ค่ะ 2. เขียนข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับเส้นแบ่งครึ่งมุมในข้อ 1 คาดการณ์ว่า เส้นแบ่งครึ่งมุม ABC คือเส้น FB และเส้นแบ่งครึ่งมุมกลับ ABC คือเส้น BG เมื่อนำมาต่อกันแล้ว จะได้ส่วนของเส้นตรงในระนาบเดียวกัน ชื่อว่าส่วนของเส้นตรง FG ค่ะ ขอบคุณค่ะ